Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ปกติเจ้านายเนี่ยจะชอบแบบขาวๆหมวยๆอุ้ยจูเน่น่ารักมาก
เร็ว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 นะคะ
ก็ชวนมาทานข้าวที่บ้าน ก็เวลาเขาทำงานกลับมาเหนื่อยๆด้วยกัน ก็ทานข้าวอยู่ด้วยกันเยอะแยะไปหมดอะค่ะ
แม่ไฟเขียว
เขียวตลอด แม่ลูกชอบใครแม่ชอบด้วยหมด
บ้านนี้ไม่มีการ
แต่ว่ามาที่บ้านบ่อย
ทำงานด้วยกันบ่อยมากค่ะ ก็เหมือนแบบไปเดินสายไปอะไร ก็จะมาแต่งหน้าทำผมที่บ้าน
เพราะว่าคนนี้คือแม่ไม่ห่วงเลย
แม่ไม่เคยห่วงอยู่แล้ว
อย่างคู่นี้เรามองอะไรทำไมพี่ปิ่นบอกว่าเขาน่ารักจังเลยเขาดูเหมาะสมกัน
คือรู้สึกว่ามันน่ารักตั้งแต่ตอนที่เล่น Bad Genius ด้วยกันแล้ว ตอนนั้นก็รู้จักแล้ว ก็น่าน้องก็น่ารักตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
แล้วแม่พอจะรู้ไหมว่าสเปคเจ้านายนี่
แต่แม่ปิ่นก็ไฟเขียว
แม่ปิ่นไฟเขียว
แม่ปิ่นคือลูกรักใครก็รักด้วยมาตลอดอยู่แล้วครับผม
อ๋อแล้วรักด้วยแล้ว
เรารักยากรักยาก
แหม่แกล้ง
วันนี้ลูกรักหรือยังคะ